สวัสดีครับท่านผู้ชมททบ5และ AIS Play นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ชมการถ่ายทอดสดบอลไฮลักซ์รีโว่ไทยลีก 2022/23 เกมคู่ระหว่างลำพูนวอริเออร์พบ ChonburiFC มีคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อและผมโยธินอาริกเลิศเป็นผู้บรรยายนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ก่อนเกมการแข่งขันนี้จะมีการยืนไว้อาลัยให้กับการจากไปของทาง
เนื่องจาก กิติชัยจันทร์
เปาตีนะครับคุณกีติชัยนวลจันทร์ที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป
ผู้ตัดสินระดับชั้นหนึ่งของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์รุ่น 17 ปีและเกียรติสินฟีฟ่า ขอบคุณครับ
ครับนับถอยหลัง เกมเริ่มแล้วนะครับ เป็นทางฝั่งของชลบุรีครับ เคลียร์บอลก่อนนะครับ บวรแปะสั้นๆเอาครับทำชิ่งกันสั้นๆอยู่ไหลออกมาทางด้านซ้ายให้อาริซิโซโก้เปิดลูกนี้ ปัดทิ้งออกมาชนินไม่พ้นอันตรายโอ้โหเจนลบยิงลูกนี้ได้หนักครับ นิโรเปลี่ยนแกนออกไปลูกนี้ทางขวามาเติมมาครับสุขสันต์ ยังไม่เปิดครับแต่อ้าวบอลมาได้สวยหยอดเข้ามาลูกนี้เลยมาดานิโลยิงโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยไหม1-0ครับดานิโลอาเวสโอ้โห จังหวะนี้ที่ยิงเหมือนไม่เต็มเท้าครับแต่ว่ากลับกลายเป็นดีนะครับ
เดี๋ยวดูอีกครั้งครับจังหวะขึ้นไปของดานิโลนะครับปัดขึ้นไป ก่อนที่จะเป็นสุขสันต์บุญตาแหละครับได้โอกาสเปิดครอสเข้ามาแล้วปรากฏว่าบอลเนี่ยมันมาเข้าทางดานิโลอาเวสที่ก็ยิงไม่เต็มแรงแต่เหมือนบอลมันกระดอนครับพอมันกระทอนแล้วเลยทำให้ทางสหวิทย์เองก็เสียจังหวะในการปัดไปนิดนึงด้วยนะครับ
ครับ
ต้องชมสุขสันต์บุญตาด้วยนะครับจังหวะเปิดมา โหม่งมาเข้าทางดานิโลพอดีเลยครับยิงลูกนี้ กดไปที่เสาแรกครับ
บอลเปิด
หายเจ็บแล้วด้วยนะเป็นซัวเรส
ใช่ เอามาดูเอาครับเข้าซ้ายซ้ายลงยิงฉลับลูกนี้ เป็นเตะมุมครับ หายเลยนะครับกฤษดากาแมนเปิดโค้งมายูพยองสู้โอ้โหติดเซฟเอ้าแล้วลูกนี้ซ้ำเข้าไปโดยดานิโลโอ้โห 2-0 เลยครับ โอ้จังหวะนี้นี่ไม่มีผู้เล่นของลำพูนมาช่วยสาวิทเคลียร์ แล้วก็เลยโดนยิงเข้าไปง่ายๆ
ประตูที่ 5 ของดานิโลแล้วครับ ฮอตจริงๆเลยครับดานิโลอาเวสคือดวงไม่ดีด้วยครับคือปัดไปชนเสาแล้วกระดอนมาด้วยครับ โหม่งนี่ก็ถือว่าโหม่งได้ดีมากๆแล้วนะครับ
หยอดด้วยซ้ายเข้ามือของชนิน และจะสวนเร็วได้ไหมเอาครับไหลมา ให้ใครโอ้โหดานิโลวันนี้เด่นจริงครับออกบอลมาทางด้านขวาสหรัฐโอ้โหพื้นที่เพียบอามาดูไม่ติดแต่ยังมีเกิกฤทธิ์โอ้โหลูกนี้ให้กัก โอ้โหเกิกฤทธิ์ วันนี้นี่พื้นสนามเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาหญ้าสั้นแล้วก็ลื่นด้วยนะครับ เอาครับเปิดได้สวยมากชัยวัฒน์ไม่ผ่านแต่ยังได้อยู่สราวุธล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้โหระเนระนาดเลย เป็นทางชลบุรีครับที่จะได้สวนกลับขึ้นมาดานิโลออกมาที่อามาดูวัตาล่าโล่งเลยอามาดูจี้เข้าไปแต่ว่าวิทวินมาช่วยได้ดีครับ ลองวางยาวลูกนี้ออกไปทางด้านขวาครับมงตั้งเข้ามาอามาดู พยายามเกี่ยวได้ไหมลูกนี้เปิดมาไม่ได้ครับไปถึงดานิโลยิงอีกทีโดยสารัตก็ติด สุขสันต์ปั๊ม พยายามจะเข้าไปเล่นได้เตะมุมครับ
เป็นจุดโทษครับเช็คจุดโทษแต่ว่า เหตุการณ์ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง
ต้องไปดูเองแล้วครับ เอาแล้วครับ
เป็นจังหวะที่เตะแล้วมาโดนข้อศอกนะครับของทางวิทวินครับ
ผู้ตัดสินมงคลชัยเพชรศรีว่ายังไง โอ้โหไม่ได้จุดโทษนะครับ บวรเปิดลูกนี้ไปบอลตกมูดิสกี้แล้วก็ลูกนี้พยายามจะเข้าไปยังได้อยู่ครับเอาครับสันติภาพแต่งให้มูดินสกี้ยิงด้วยขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
เปลี่ยนลงมาแล้วครับเจฟเฟรนซัวเรสครับลงสนามเป็นเกมแรกเลยนะครับบนลีกสูงสุดอดีตดาวยิงของบาร์เซโลนาครับลงมา เล่นแทนที่ของ ออนเจนบูดรินสกี้ครับที่ยังจบสกอร์ไม่ได้ครับในช่วงครึ่งเวลาแรก
ยังไงครับเลือกออกไปที่ชัยวัฒน์ ทิติอ้อมไปแล้วแต่ชัยวัฒน์เปิดด้วยซ้ายเข้ามาแล้วก็เจฟเฟรนแต่งมายังไม่ได้ยิงล็อกมาอีกทีหนึ่งโอ้โหจะยิงโดยทางเจนลบก็ไปฟาวซะอีก แทนที่จะเตะบอลนี่ไปเตะโดนขานะครับ
ถือว่าโอกาสของเจฟเฟรนซัวเรสก็ทำให้แฟนๆได้กรี๊ดแล้วครับ โอกาสในการสัมผัสบอลในช่วงแรกครับ
ชัยวัฒน์ล่วงลงไปไม่ได้ฟาวกิติพงศ์เอาครับโอ้โหมาโล่งเลยครับดานิโลมียูปยองซูสารัตที่ตามขึ้นมาเอาครับดานิโลเลือกใครเลือกโอ้โหไหลมาเอามาดูต้องแต่งเข้าซ้ายก่อนมาแล้วสุดท้ายก็เสียบอลให้กับทางลำพูน ดานิโลเก็บไม่ดีครับลูกนี้โดนดัก ทิติได้บอลทิติไหลมาซิโซโก้เปิดด้วยซ้ายเลียดเข้ามาโอ้โห แม่ชัยวัฒน์ เหลือเชื่อครับลูกนี้ ชาร์จไม่โดนโอ้โหโดนมัน ถ้าโดนสักนิดก็เป็นประตูแล้ว
โอกาสทองแบบทองสุดๆเลยครับ ยังไม่ได้ครับลำพูนวอริเออร์ประตูแรกในฤดูกาลนี้ อาลีซิโซโก้ได้จังหวะนี้แล้วไหลให้กับชัยวัฒน์ที่ไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับแต่ว่าชัยวัฒน์เนี่ยชาร์จไม่โดนเลยครับเข้าช้าไปนิดเดียวจริงๆครับ
ลำพูน เข้ามาเจฟเฟรนหลบไปลูกนี้โดนเคลิตดึงผู้ตัดสินยังให้เป็นจังหวะได้เปรียบแล้วมาเป่าแบบนี้มีเหลืองแน่ๆเคลิชมาครับผู้ตัดสินเรียกมา แจกบัตรกำนันให้ครับ เป็นใบเหลืองนะครับเลนาโตเคลิช
คือรั้งชัดเจนแล้วครับแต่จังหวะรั้งตอนแรกเนี่ยยังเอาเจฟเฟรนไม่อยู่นะครับ ก่อนที่เจฟเฟรนเนี่ยจะไปได้ต่อครับสุดท้ายก็ ล้มครับ
ยานมาเดนแรมซี่เปิดโด่งขึ้นไปโอ้โหลูกนี้โดนโหม่งทำลายจังหวะก่อนถึงอนันต์นะครับดานิโลทำได้ดีครับ มีภาพขวางมาครับลีนาเลส ทิติ มาดูว่าจะไงทิติย้อนมาลูกนี้ก็ยังเข้ามือแหมมีการปะทะกัน
กลายเป็นไปชาร์จผู้รักษาประตูไปก่อนครับเปิดเข้ามาครับ
สุดท้าย
ชนกันเลยครับ
อัครพงศ์ อนันต์เข้าขวายิงฉลับมาแล้วดันไปตรงตัวของชนินอีกครับ อ้าวชนินเปิดไม่ดีครับติดซิโซโก้ อาลีซิโซโก้ลากขึ้นมาซิโซโก้เข้าสายลองยิงลูกนี้ต้องปัดทิ้งออกไปครับชนิน มาใหม่อีกทีนึงครับเข้ามาในกรอบเขตโทษ อนันต์ ให้ทิติโอ้โหยิงก็ยังจะตรงตัวอีกโอ้โห มีโอกาสยิงนี่3 ครั้งซ้อนๆเลยครับครึ่งเวลาหลังในช่วง ทดเวลา แต่ก็ยังไม่ได้ประตูอยู่ดี ยัดเข้ามาได้สวยแรมซี่ทำชิ่งหาครับบอลถึงอนันต์หลอกมาเข้าขวาอนันต์ยิงโอ้โหก็ยังไปตรงตัวชนินอยู่ดีแบบนี้จบ แล้วครับพระพุทธศิลป์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับชลบุรีบุกมาชนะลำพูนวอริเออร์ไป2-0ช่วงนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ